มูลนิธิรักษ์ภูเก็ต เทศบาลตำบลกะรน และโรงแรม katathani ร่วมกันจัดงานส่งเสริม ป้องกัน ฟื้นฟู และรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ในวันสิ่งแวดล้อมโลก โดยได้จัดร่วมกันเป็นครั้งที่ 14 ปีที่ 16 ประจำปี 2566 โดย katathani คอลเลกชันในปีนี้ก็ได้มีการจัดกิจกรรมสิ่งแวดล้อมเช่นเคยภายใต้แนวคิด Beat Plastic Pollution สู้กับปัญหาขยะพลาสติก ถ้าคุณไม่สามารถนำมันมาใช้ได้อีก ให้ปฏิเสธที่จะใช้ มูลนิธิรักษ์ภูเก็ต และโรงแรม katathani ได้ดำเนินการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุมชนกะตะน้อยอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา 10 ปี เพื่อให้หาดกะตะน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน หาดกะตะน้อยแห่งนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก ทั้งยังได้รับการโหวตให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดอันดับ 6 ของเอเชีย จาก TripAdvisor โดยในวันสิ่งแวดล้อมโลกในปีนี้ มูลนิธิรักษ์ภูเก็ต และโรงแรม katathani ได้จัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อพัฒนาชายหาดของจังหวัดภูเก็ตให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน หน่วยงานภาครัฐ กลุ่มผู้ประกอบการ ลูกค้า คู่ค้า และพนักงานในองค์กร ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในวันสิ่งแวดล้อมโลก ทั้งกิจกรรมนักสืบสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเก็บขยะชายหาด กิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่ถนนในชุมชน กิจกรรมทำความสะอาดคลอง และกิจกรรมปลูกป่าภายในชุมชนกะตะน้อย